ตึงจากช่วงไหนไปช่วงไหนบ้างคะ
ช่วงหลัง
ช่วงหลังมาเลยนะคะ
แล้วก็ขา
ว่ากระดูกทับเส้นจากหลังนี่แหละมันเจ็บ
เดินก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ปวดหัวเข่านิ้วล็อกมันอย่างนี้เลยมันอย่างนี้
โอ้อย่างนี้เลย
มันก็ปวดหัวเข่า
ชา มีอาการชาด้วยค่ะ
แต่ก่อนมันแขนมันยกได้แค่นี้
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
แค่นี้
โอ้ ตอนนี้เดินเหินเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเดินสบาย
เหมือนกับป้าเกิดใหม่เดินได้อะก็หายปวดหายเมื่อย
ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคุ้มค่าไหมหนูถามหน่อย
คุ้มค่าคุ้มค่า
แล้วก็ป่วยติดเตียงมา2 ปี ต้องหาคนดูแลตลอด หาข้าวให้กินต้องใส่แพมเพิร์สต้องนอนอย่างนั้นเป็น2
ค่ะ
ปี
ตึงจากช่วงไหนไปช่วงไหนบ้างคะ
ช่วงหลัง
ช่วงหลังมาเลยนะคะ
แล้วก็ขาอ๋อเรากินดีบูนเข้าไป
ค่ะ
มันก็เลยเดินแบบสบายๆแบบไม่เหนื่อย
ค่ะค่ะ
ว่าแขนขาเนี่ยมันยกขึ้นแล้วก่อนมันแขนมันยกได้แค่นี้
ค่ะ
นะ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ยกได้แค่นี้ แค่นี้
ใครมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจนนี่ดีบูนค่ะ ตอนนี้นะคะ เจนนี่อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อยู่วัดไตรสามัคคีนะคะ มาพบกับพระถาวรนะคะ ที่มีอาการกระดูกทับเส้นประสาท หลังทานดีบูนแล้วจะมีอาการที่ดีขึ้นยังไง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พระคุณเจ้ากันเลยนะคะ
อ้าวสวัสดีจ้ะ เมื่อก่อนก็ร่างกายแข็งแรงดี แต่ช่วงนี้ก็เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ
ล้ม แล้วก็ป่วยติดเตียงมา2 ปี ต้องหาคนดูแลตลอด หาข้าวให้กินต้องใส่แพมเพิร์สต้องนอนอย่างนั้นเป็น2
ค่ะ
ปี ทำการรักษามาตลอด เราก็ทำกายภาพบำบัดเอง มันก็ไม่ได้ผลอะไรมากมาย น้องชายก็เอาโทรศัพท์มาให้ เราก็มาเล่นดูจนกระทั่งมาเจอดีบูนกล่องนี้ แล้วเขาแนะนำมาหลายคนมาก แต่เรายังพิจารณาว่าเราควรจะกิน
ค่ะ
ถ้าเราอยากหายเราก็ควรจะกิน
หลังทานแล้วดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นเดินแบบเนี้ยหลังตรงๆได้เลย
ก่อนหน้านี้เดินยังไงอยากให้พระคุณเจ้าลองเดินให้ดูเลยค่ะ
นะ เนี่ยเดินอย่างเงี้ย เนี่ยเดินอย่างเงี้ยหลังจะตรงๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือเดิ
เดินไม่
นตรงไม่ได้ใช่ไหมคะก็คือมันตึงว่างั้นเองค่ะตึงจากช่วงไหนไปช่วงไหนบ้างคะ
ใช่ ใช่มันตึง ช่วงหลัง
ช่วงหลังมาเลยนะคะ
แล้วก็ขา
หลังทานเนี่ยกี่ซองถึงเริ่มจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงขึ้นคะ
ซองเดียวก็เห็นผลแล้วซองเดียวก็เห็นผลแล้วซองเดียวก็เห็นผลแล้ว
ซองแรกนี่เปลี่ยนแปลงยังไงในความรู้สึกของพระคุณเจ้า
ไม่มากินปุ๊บเราก็เดินออกกำลังไงเช้าๆ
ค่ะ
เราก็เดินออกกำลังเอ๊ะทำไมร่างกายเรามันผิดปกติหรือเปล่ามันเป็นอะไร อ๋อเรากินดีบูนเข้าไป
ค่ะ
มันก็เลยเดินแบบสบายๆแบบไม่เหนื่อยอะ
ค่ะ
แล้วก่อนเดินอย่างเงี้ยขามันจะงออย่างงี้
ค่ะ
เราเดินอย่างเงี้ยเราก็เดินยืดหลังอย่างเงี้ย
ยืดหลังได้มากขึ้น
ใช่
ค่ะ ตั้งแต่ซองแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
หลังจาก2กล่องดีขึ้นขนาดไหนคะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะ ว่าแขนขาเนี่ยมันยกขึ้นแล้วก่อนมันแขนมันยกได้แค่นี้
ค่ะ ค่ะ
นะ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ยกได้แค่นี้ยกได้แค่นี้
โอ้
อาตมาภาพก็รักษาตัวกับดีบูนมาก็ไม่นาน แต่ว่ายาของเขานี่มันดีจริงๆเราสามารถกลับมาฟื้นฟูสภาพร่างกายของเราได้อีกครั้งหนึ่งใครที่เป็นกระดูกทับเส้นเนี่ย
ค่ะ
สามารถติดต่อดีบูนได้เลย
ค่ะ
นะแล้วร่างกายโยมจะดีขึ้น
ค่ะ
โดยที่โยมคาดไม่ถึง
ป้ากระดูกทับเส้นจากหลังนี่แหละมันเจ็บดึงลงขาลูกไปเที่ยวไหนก็ไปกับเขาไม่ได้รู้สึกป้ากินประมาณเดือนกว่าเองนะ
ค่ะ
รู้สึกจะดีขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้เดินเหินเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเดินสบายไม่ต้อง
ลองลุกค่ะลุกค่ะลุกค่ะลองเดินโชว์สิคะ
จับอะไรขึ้นได้สบาย
วันนี้มีโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ ที่ไม่ได้มาพบลูกค้านะคะ ผู้ใช้จริงคุณป้ายุวดีนะคะ ที่ย่านบางกะปิกรุงเทพมหานครค่ะ คุณป้านะคะ ได้ทานดีบูนและเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนในเรื่องของกระดูกทับเส้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณลูกค้ากันค่ะว่าคุณลูกค้าเนี่ยหลังทานแล้วมีอาการที่ดีขึ้นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันเลย สวัสดีค่ะคุณป้า
ดีค่ะ
ก่อนทานดีบูนเนี่ยคุณป้ามีอาการยังไงอยู่คะ
ป้ากระดูกทับเส้นจากหลังนี่แหละมันเจ็บดึงลงขา รำคาญใจมากเพราะว่าลูกไปเที่ยวไหนก็ไปกับเขาไม่ได้
ต้องให้ใครมาดูแลไหมหรือว่าดูแลตัวเอง
ดูแลก็ลูกก็จะซื้อรถเข็นมาป้าไม่กล้านั่งเลย
<laughs> อยากทราบว่าหลังทานดีบูนเนี่ยกินนานแค่ไหนถึงจะดีขึ้นคะ หลายๆคนอยากทราบเรื่องนี้ด้วย
อ๋อรู้สึกป้ากินประมาณเดือนกว่าเองนะ
ค่ะ
รู้สึกจะดีขึ้นเยอะเลย
โหดี
ไปไหนมาไหนได้เลยสบาย
ตอนนี้เดินเหินเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเดินสบายไม่ต้อง
ลองลุกค่ะลุกค่ะลุกค่ะลองเดินโชว์สิคะ
จับอะไรขึ้นได้สบาย
อาการดีขึ้นขนาดไหนคะจาก 100% ในใจเรา
แต่รู้สึกเกือบจะร้อยแล้วนะเกือบจะร้อยแล้วนะ
โอ้โห70 กว่านี้ใช้ชีวิตได้เป็นปกติเหมือนสาวๆเลยนะคะ
โอ้ยไม่มีใครเชื่อแต่ดีดีแล้วรับว่าดี
พูดถึงความประทับใจในดีบูนเนี่ยค่ะที่ได้ทานมาค่ะ
ประทับใจมากเลย
ค่ะ
ไม่เคยเจอว่ายาเขาดีขนาดนี้
ค่ะ
นะ
คุ้มค่าไหมคะกับเงินที่จ่ายไป
คุ้มค่าคุ้มค่า คุ้มค่าเลยถ้ากินแล้วจะต้องกินอีกรู้สึก ดีมาก
ปวดหัวเข่านิ้วล็อก หมดเลยนิ้วบวมหมดเลย
ค่ะ ป้า
นี่เลยมันอย่างนี้เลยมันอย่างนี้
โอ้อย่างนี้เลยนะคะป้า
นี่เลยมันอย่างนี้เลยมันอย่างนี้
โอ้อย่างนี้เลยนะคะปลาทำปลานี่ทำยังไงอะคะถ้ามันล็อกแบบนั้นเนี่ย
พอนี้เรามันก็ค่อยๆดึงออกมา
ค่ะ
พอค่อยๆนี่เราก็แกะพอนี้มันจะกันอยู่เงี้ย
หลังจากที่ทานดีบูนแล้วเนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตของคุณป้าดีขึ้นยังไงบ้าง
ดีมากค่อยพอนี้ตื่นมาค่อยชั่วหน่อย
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะมาสัมภาษณ์คุณป้าบุญเยี่ยมนะคะในอาการปวดข้อปวดเข่าแล้วก็นิ้วล็อกเนาะหลังจากทานดีบูนของเรานะคะคุณป้ามีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นยังไงเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ
สวัสดีจ้า
ก่อนที่จะมาทานดีบูนเนี่ยคุณป้าเนี่ยมีอาการยังไงอยู่คะ
ปวดหัวเข่านิ้วล็อก หมดเลยนิ้วบวมหมดเลย
ค่ะ ค่ะนิ้วบวมหมดเลย
หัวเข่าบวมมันไม่ยอมยุบพอนี่มันจะบวมก็มาอีก
ขาก็บวมค่ะเพราะว่า
ใช่ แล้วนิ้วก็ล็อกอยู่นั่นแหละ
ค่ะ เพราะว่าคุณป้าเนี่ยต้องทำงานตลอดนี่คืองานของคุณป้านะคะก็คือเป็นเจ้าของร้านเกี่ยวกับขายปลาทูนะคะคุณป้าก็ต้องนั่งแล้วก็แกะปลาทูนะคะอย่างนี้อยู่ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
มันก็เลยทำให้อาการปวดของคุณป้าเนี่ยมันเทาลงช้าเนาะหลังทานดีบูนเนี่ยอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
หัวเข่ามันไม่ดัง หนึ่งไม่ดังแล้วก็ยุบเลยล่ะยุบเห็นเลยล่ะ
ค่ะ เข่าเนี่ยที่เคยลั่นนะคะเวลาเคลื่อนไหวตัวเองก๊อบแก๊บเนี่ยนะคะก็คือไม่ดังละนะคะโอ้ดีขึ้นเยอะเลย
ไม่ ดัง มือก็ยุบละนิ้วไม่ล็อก
ค่ะเมื่อก่อนนิ้วล็อกมันเป็นลักษณะยังไงคะคุณป้า
ดีมา นี่เลยมันอย่างนี้เลยมันอย่างนี้
โอ้อย่างนี้เลยนะคะ
นี่เลยมันอย่างนี้เลยมันอย่างนี้
โอ้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วแกะปลาทำปลานี่ทำยังไงอะคะถ้ามันล็อกแบบนั้นเนี่ย
มันก็ พอนี้เรามันก็ค่อยๆดึงออกมา
ค่ะ
พอค่อยๆนี่เราก็แกะพอนี้มันจะกันอยู่เงี้ยพอนี้เราก็ค่อยแกะออกมา
ค่ะ ก็หลังทานดีบูนกี่กล่องคะถึงเริ่มนิ้วล็อกอาการคลายขึ้นขนาดนี้
กี่กองหกกองมะหกกองเนาะที่ว่าช่วงเป็นหนักหกกองเนาะที่ว่าช่วงเป็นหนัก
6 กล่องก็แค่1 เดือนเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้า
หกกล่องใช่
ดีขึ้นทั้ง2อาการเลยก็คืออาการนิ้วล็อกที่เคยล็อกอย่างนี้ตอนนี้ก็คือคลายมาเป็นปกติแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็เดินไม่ก๊อบแก๊บเดินได้เดินง่ายสะดวกกว่าเดิมเยอะ
ค่ะนอกจาก2 อาการนี้เนี่ยคุณป้าปวดตรงไหนอีกบ้างคะ
ค่ะเบา ปวดกระหลัง
ก่อนทานอะ
ใช่ปวดกระหลังเนี่ยตรงเนี้ย
ปวดหลังด้วยนะคะก็คือมีอาการปวดหลังด้วยอาการหลัง
ปวดหลัง ใช่ ค่ะ
มีเสียงก๊อบแก๊บด้วยไหมคะ
ใช่เป็นตอนนี้หายตอนนี้ไม่เป็น
เพราะว่าเราต้องก้มตลอดเนาะ
ใช่
ค่ะหลังจากที่ทานดีบูนแล้วเนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตของคุณป้าดีขึ้นยังไงบ้าง
ดีมากค่อยพอนี่ตื่นมาค่อยชั่วหน่อย
คุณป้าคะในราคาที่คุณป้าซื้อดีบูนไปกับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคุ้มค่าไหมหนูถามหน่อย
คุ้มค่าคุ้มค่า
ค่ะ
ใช่
ทำให้เราทำงานได้เนาะ
มันทำงานได้ดีฝ่า ใช่มันไม่ต้องทรมาน
ค่ะ
กินเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยรู้สึกโอ้เบา
ป้าปวดจนไม่อยากจะพูดเลยค่ะ
ค่ะ
เดินก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเดินไม่ไหวค่ะ
บริเวณตรงไหนคะตรงไหนคะ
ตรงช่วงเข่าเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าป้ากินก่อนบูนก่อนถ้ารู้จักก่อนนะหัวเข่าป้าจะไม่งออย่างนี้หัวเข่าป้าจะไม่งออย่างนี้
คือคุณป้าปวดเอวร้าวลงขาบริเวณด้านหลังถึงเอ็นร้อยหวายมีอาการชาหรือร้อนตรงไหนบ้างไหมคะ
ใช่ ปลายเท้า
รู้สึกมั่นใจแค่ไหนกับการทานดีบูน
โอ้โห เหมือนกับป้าเกิดใหม่เดินได้อะเหมือนกับป้าเกิดใหม่เดินได้อะ
วันนี้นะคะเจนนี่ได้มีโอกาสที่ดีได้มาเยี่ยมคุณป้าสุภัตรานะคะย่านสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีค่ะวันนี้นะคะคุณป้าเนี่ยทานดีบูนเสร็จปุ๊บเนี่ยดีขึ้นชัดเจนโทรศัพท์ไปหาเจนนี่บอกว่าคุณป้าหายแล้วนะคะเราก็เลยอยากจะรู้ว่าคุณป้ากินแล้วยังไงดีขึ้นยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้เราสอบถามคุณป้านะคะแล้วก็มาฟังคำยืนยันจากลูกค้าของเจนนี่กันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าคะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่จะมาทานดีบูนเนี่ยมีอาการเจ็บปวดตรงไหนอยากขอให้คุณป้าเล่าหน่อยค่ะ
ป้าปวดจนไม่อยากจะพูดเลยค่ะ
ค่ะ
เดินก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเดินไม่ไหวค่ะ
บริเวณตรงไหนคะตรงไหนคะ
ตรงช่วงเข่าเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าป้ากินก่อนบูนก่อนถ้ารู้จักก่อนนะหัวเข่าป้าจะไม่งออย่างนี้หัวเข่าป้าจะไม่งออย่างนี้
ค่ะก็คือทิ้งไว้นาน
ทิ้งไว้นาน
กี่ปีคะคุณป้าที่เป็นอยู่ก๊อบแก๊บ
10 กว่าปีตั้งแต่เกษียณมาค่ะ
ปวดขาก็คือทรมานแหละ
ปวดขาค่ะ
นอกจากปวด
แล้วก็ปวดหลังด้วย
อ๋อค่ะคือคุณป้าปวดเอวร้าวลงขาบริเวณด้านหลังถึงเอ็นร้อยหวายมีอาการชาหรือร้อนตรงไหนบ้างไหมคะ
ใช่ ปลายเท้า
อ๋อปลายเท้านะคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะหลังทาน
ทีนี้ จะไปไหนก็ไปเลยจะไปไหนก็ไปเลย
<laughs> รู้สึกมั่นใจแค่ไหนกับการทานดีบูน
โอ้โห เหมือนกับป้าเกิดใหม่เดินได้อะเหมือนกับป้าเกิดใหม่เดินได้อะ
อยากจะให้คุณป้าฝากอะไรถึงคนที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมแล้วก็กระดูกทับเส้นเหมือนคุณป้าฝากถึงเขาที่กำลังลังเลอยู่เนี่ยค่ะแล้วว่าอยาก
เออ อย่าลังเลเหมือนป้าเลยนะ
จะกิน
ป้าเป็นมาตั้งหลายปีจนเข่างอถ้าเป็นนิดๆหน่อยๆรีบทานเลยค่ะจะไม่ถึง3
<laughs>
เดือนหรอกค่ะแค่ 3 กล่อง4
ค่ะ
กล่องก็หายแล้วค่ะ
รู้สึกปวดร้าวตั้งแต่บั้นเอวนี่ลงมาหาขามาสะโพกมาช่วงนี้หมดเลย
ค่ะ
ปวดแล้วก็ตึงเขาบอก เราน้ำหนักเยอะด้วย
ค่ะแล้วก็เป็นกระดูกทับเส้นด้วยค่ะ
แล้ว ใช่ พอนอนกลางคืนพลิกไปด้านนู้นก็ปวดพลิกมาด้านนี้ก็ปวด
พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกข้างไหนก็ปวดข้างนั้น
ปวด ใช่
นะคะหลังทานจริงๆเนี่ยเป็นอย่างที่เราดูวิดีโอไหม
เป็นเหมือนกัน
เหมือนกันเลยคือดีขึ้น
ค่ะจ้ะก็หายปวดหายเมื่อยเส้นเอ็นที่เคยตึงมากๆมันก็คลายลงมา
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนกินดีบูนเนี่ยคุณป้ามีอาการยังไงอยู่คะ
มันก็ปวดหัวเข่ารู้สึกปวดร้าวตั้งแต่บั้นเอวนี่ลงมาหาขามาสะโพกมาช่วงนี้หมดเลย
ค่ะ
ปวดแล้วก็ตึง เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ
มันถึงมาปวดแบบนี้ก็ถามเขาเขาบอก
ค่ะ
เราน้ำหนักเยอะด้วย
ค่ะแล้วก็เป็นกระดูกทับเส้นด้วยค่ะ
แล้ว ใช่ พอนอนกลางคืนพลิกไปด้านนู้นก็ปวดพลิกมาด้านนี้ก็ปวด
พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกข้างไหนก็ปวดข้างนั้น
ปวด ใช่
นะคะก็มีปัญหากับเรื่องการนอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ทรมานเพราะว่าเราต้องพักผ่อนเยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทีนี้มันมาแบบนี้พักผ่อนน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็น้ำหนักเยอะเวลาเดินเหินเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ไม่เสมอขาแข้งขามันจะลอยแล้วแข้งขามันจะปวดอีกข้างหนึ่ง
ค่ะไม่มีเรี่ยวแรง
ไม่มีเรี่ยวแรง
ค่ะหัวเข่าก๊อบแก๊บไหม
ขามัน ตอนใหม่ๆก็ก๊อบแก๊บ
ค่ะ
พอพักหลังไม่นั่นแล้ว
มาได้มากินดีบูนแล้วเนาะแล้วมารู้จักดีบูนได้ยังไงอะคะ
ก็มันธรรมดา ก็เห็นโฆษณา <laughs>
<laughs>
ก็เลยลองติดต่อดู
หลังทานจริงๆเนี่ยเป็นอย่างที่เราดูวิดีโอไหม
เป็นเหมือนกัน
เหมือนกันเลยคือดีขึ้น
ค่ะจ้ะ
ดีขึ้นอย่างชัดเจนเหมือนกันเลย
ค่ะ
อ่ะหลังทานดีบูนดีขึ้นยังไงอะคะ
ก็หายปวดหายเมื่อยเส้นเอ็นที่เคยตึงมากๆมันก็คลายลงมาปกตินั่งอย่างนี้ก็นั่งไม่ได้
ค่ะ นั่งไม่ได้มันต้องนั่งยังไงคะเมื่อก่อน
ปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยค่อยๆทำค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆแบบนี้พอนั่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้เดี๋ยวนี้มันยังทำได้มั่ง
ค่ะ อย่างดีมันคล่องขึ้นเนาะ
ใช่
ค่ะอยากให้คุณป้าฝากอะไรถึงผู้ชมคลิปนี้หน่อยคนที่เป็นที่ปวดเหมือนคุณป้าอยู่เนี่ยให้ความมั่นใจเขาหน่อยกับการที่เขาที่กำลังจะตัดสินใจมากินดีบูนเนี่ย
ว่าก็ลองกินนะว่าดีบูนนี่ดีจริงๆแล้วแข้งขาที่เคยปวดเคยเมื่อยเคยอะไรเนี่ยมันก็คลายขึ้นมาเยอะ
ค่ะค่ะ ค่ะกลับไปใช้ชีวิตได้เทียบเคียงปกติแล้วก็ทำงานได้สะดวกขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ
หลับดีขึ้นด้วย
ใช่
ก็ปวดเอวเราลงคาค่ะ แล้วก็ขาตึง นิ้วชา มีอาการชาด้วยค่ะ
ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างพี่แตกต่างยังไงบ้างจากตอนที่ไม่ได้ทาน
ก็แตกต่างค่ะ เพราะว่าแตะกอนมันตึง ทีนี้มันเดินสบายขึ้นมาก คนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นค่ะ
ค่ะ
อยากให้ซื้อมาทานดูค่ะ มันดีจริงๆค่ะ
ลองทานดูเนาะ
มันดีจริงๆค่ะ
ตอนนี้เจนนี่อยู่ที่วัชรพลค่ะมาสัมภาษณ์ผู้ใช้จริงผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะพี่เนียงอยู่ที่นี่สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยพี่เนียงมีอาการยังไงอยู่คะ
ก็ปวดเอวเราลงคาค่ะ แล้วก็ขาตึง นิ้วชา มีอาการชาด้วยค่ะ
เป็นมานานแค่ไหนก่อนที่จะมาเจอดีบูนเนี่ยพี่
ก็เป็นมานานสมควรแล้วตั้งแต่คลอดลูกค่ะ
หลังจากทานดีบูนแล้วเนี่ยกี่ซองถึงเริ่มเห็นผลพี่
หมดไป3 ซองเล็กเขารู้แล้วค่ะ หมดไป3 ซองเล็กเขารู้แล้วค่ะ
3ซองก็คือ3วันเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมพี่เนียงก็ทานเป็นชนิดผงแบบนี้นะคะหลังทาน3ซองเนี่ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างพี่แตกต่างยังไงบ้างจากตอนที่ไม่ได้ทาน
ค่ะ ก็แตกต่างค่ะ เพราะว่าแตะกอนมันตึงตึงตรงนี้ค่ะ
ตึงด้านหลังนะคะ
ใช่ค่ะ
คือด้านขาด้านหลังนะคะ
ค่ะ
โอเคแล้วก็ตรงน่องด้วยใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
อ๋อปวดเข่าไหม
เจ็บอยู่ค่ะ ปวด
โอ้ปวดเข่าด้วยนะคะก็คือทั้งตึงทั้งปวดเลยทีเดียวนะคะแล้วทีเนี้ยตัวชาก็คือชามือแล้วก็ชาปลายเท้าด้วยนะคะทานไป3ซองอาการดีขึ้นยังไง
ค่ะ เดินสะดวกค่ะ
เดินสะดวกขึ้น
ค่ะแตะกอนมันตึงเนาะ
ค่ะ
ทีนี้มันเดินสบายขึ้นมากค่ะ
หลังจากที่ทานแบบชนิดผงเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เนียงก็มาทานแบบเม็ดร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ทานไปแล้ว4กล่องอาการดีขึ้นแค่ไหนพี่
ก็จะหายไปแล้วเนี่ย
ใกล้หมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เลื่อนนิดๆหน่อยๆ
เหลือนิดๆหน่อยๆนะคะก็ยังทานต่ออยู่เนาะใช่ไหมคะเห็นว่าเหลือแผงหนึ่งใช่ไหมพี่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นค่ะ
ค่ะ
อยากให้ซื้อมาทานดูค่ะ มันดีจริงๆค่ะ
ลองทานดูเนาะ
มันดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs>